เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนเขาด่าเราก็ต้องหยุด เพราะเรามาจากประชาชนเราคือผู้แทนราษฎร นะเพราะฉะนั้นผมดูเรื่องนี้ท่าทางจะไม่ไหวแล้ว อุดมการณ์ทางการเมืองระบอบประชาธิปไตยแม่งชักเพี้ยนไปแล้ว ถ้าประชาชนด่าก็แสดงว่า มันไม่ใช่ความประสงค์ของประชาชนที่เขาเลือกพวกมึงมานะเพราะว่าพรรคการเมืองนักการเมืองมึงหาเสียงไว้ ว่ามึงจะปิดสวิตช์สวมึงจะปิดสวิตช์สามป มึงจะแก้รัฐธรรมนูญ นะมึงจะทำนั่นทำนี่มึงก็ต้องเอาตามนั้น นะเพราะว่าถ้าเกิดมึงหาเสียงอย่างเพื่อหลอกล่อเพื่อให้ได้คะแนนเสียงมาแล้วสุดท้ายแล้วมึงก็ไปหักหลังประชาชนแบบนี้เขาเรียกว่านักการเมือง call center รู้จัก call center ไหมโทรมาก็หลอกนั่นหลอกนี่นะประชาชนหลงเชื่อก็โอนเงินโอนทองให้มันไปเรียกว่า call center คือมึงกลายเป็นมิจฉาชีพไปแล้ว นะแบบนี้ก็ไม่เรียกว่าพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์เรียกว่าพรรคการเมืองมิจฉาชีพ นะเรียกว่าพรรคการเมืองมิจฉาชีพจริงไหมครับพี่น้องถ้าจริงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเพราะฉะนั้นด็อกเตอร์เดี๋ยวนี้ ผมว่านะอุดมการณ์แม่งเพี้ยนหมดแล้ว พูดไปพูดมาแม่งจะไปเข้าพรรคเพื่อไทยไปเห็นด้วยกับรัฐบาลลุงตู่ลุงป้อมไปหมดแล้วสุดท้ายแล้วชาติแท้พวกมึงก็ออกมาแล้วใช่หรือไม่ นะมึงเพี้ยนกันไปหมด มึงหาเสียงมาเคยรับปากประชาชนประชาชนหลงเชื่อเรื่องมึงมาพอสักพักมึงบอกว่าประชาชนด่าก็ช่างแม่ง ช่างแม่งประชาชนด่าขอให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะก็พอแล้วมันจะถูกต้องยังไงอะนะก็มึงหาเสียงไว้มึงจะอยู่ฝั่งประชาธิปไตยสักพักหนึ่งมึงกลายเป็นนั่งร้าน ให้กับเผด็จการหรือมึงกลายเป็นพายเรือให้โจร อย่างเงี้ย นะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ความประสงค์ของประชาชนถ้าเขารู้ว่ามึงจะเป็นคน นะโกหกตอแหลแบบนี้เขาจะเลือกมึงมา เพราะฉะนั้นไอ้พวกด็อกเตอร์เหล่านี้เนี่ยเราก็อย่าไปฟังแม่ง เพราะความรู้มึงก็มี นะแต่อุดมการณ์มึงมีหรือไม่ นะพอมึงออกรายการบ่อยๆไปช่องนั้นช่องนี้มึงเริ่มดังแล้วแรกๆมึงก็ดีอ่ะพอสักพักหนึ่งมึงก็เพี้ยนไปทางเพื่อไทยแล้วมึงก็เพี้ยนไปทางลุงตู่ลุงป้อมแล้วให้อยากจะให้เขาจัดตั้งรัฐบาล นะให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเลยนะเอาก้าวไกลยกมือให้ นะพรรคเพื่อไทยไปเลยสวไม่จำเป็น นะปิดสวิตช์สวไอ้แบบนี้ไม่ใช่ปิดสวิตช์สวหรอกนะ นะปิดสวิตช์ก้าวไกลแล้วมันก็ทำให้พรรคเพื่อไทยก็ไปจับมือกับอ่า พรรคร่างทรงเผด็จการนะครับแล้วก็สืบทอดอำนาจกันต่อไปมันก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่เราไปหาเสียงกันมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าบางครั้งไอ้พวกด็อกเตอร์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ต่างๆที่บ้างสอนวิชารัฐศาสตร์เดินสายออกทีวีช่องนั้นช่องนั้นพวกมึงจริงๆแล้วเนี่ย มึงมีอุดมการณ์ทางการเมืองกันบ้างไหมอาจารย์พวกเนี้ยกูก็สงสัยเหมือนกันนะ นะไอ้พวกที่ไปออกออกออกทีวีทั้งหลายแรกๆมึงก็ดูแล้วเออเฮ้ยดูเป็นประชาธิปไตยหลังๆนี่มึงเป็นไงไม่รู้ใครโทรศัพท์หามึงหรือเปล่า หรือว่าเขาได้เสนอแต่งตั้งว่าพวกมึงจะได้เป็นรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีหรือได้เงินได้ทองอะไรกันบ้างไหมทำไมช่วงหลังๆนี่สันดานมึงเริ่มเปลี่ยนหางมึงเริ่ม ก็ฝากไปยังไอ้ด็อกเตอร์ต่างๆทั้งหลาย ที่มึงเวลาให้ให้ความความรู้วิเคราะห์ทางการเมือง ผมว่ามึงต้องมีอุดมการณ์นะไม่ใช่จะมีแต่ความรู้อย่างเดียวนะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับก็หวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ ผมได้ ให้ความรู้นะครับเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยเราต้องรู้ทันนักการเมืองนะ นะนักการเมืองชั่ว นะนักการเมืองโกงนักการเมืองมีเล่ห์เหลี่ยมเราต้อง ต้องอ่านให้ขาดไม่ใช่เลือกตั้งไปแล้วมึงรับปากอย่างถึงเวลามึงทำอีกอย่างแสดงว่ามึงก็โกหกประชาชนหักหลังประชาชนใช่หรือไม่ ไม่มีใครก็เอาหรอกผมมาจังหวัดตราดได้มีโอกาสคุยกับนักการเมืองเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าการที่ผมเดินทางมาที่จังหวัดตราดเนี่ยได้คุยกับนายกอบจนายกเทศมนตรีผู้สมัครสสหลายพรรค นะแม้กระทั่งผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยก็คุยกัน นะอันนี้ก็เรียนเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะได้ทราบว่าประชาชนเนี่ยเขารับไม่ได้ นะรับไม่ได้นะครับกับการหาเสียงที่เป็นการหลอกลวงประชาชน พอถึงเวลาแล้วก็ ไม่รักษาคำพูดเนี่ยเขาเขารับไม่ได้อันนี้ผมเรียนให้ทราบเลยนะครับเวลาแล้วก็นะครับเนี่ยเป็นการบิดเบือนเป็นอ่าเป็นการแหกตาประชาชนประชาชนก็รับไม่ได้ครับ นะ นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหาอะไรที่ออกทีวีทั้งหลายเนี่ย แรกๆมันก็ดี พอตอนหลังมึงรู้แล้วเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลมึงรีบ มึงรีบแสดงความคิดเห็นเชียร์เขาเลย นะก้าวไกลยกให้มือเข้าไปเลยยกมือไปเลยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องสนใจประชาชนด่าแล้วเขาอยากด่าก็ด่าไปไอ้ชิบหายพูดงั้นได้ไง นะ นะมึงแดกเงินแดกทองไปหรือเปล่าทำไมมึงมึงพูดแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องคงเส้นคงวาผมเองนี่ก็จบเนติบัณฑิต สูงสุดทางกฎหมายนะ นะทำหาอะไรต้องยึดหลักฐานหลักกติกามารยาทอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนก็เล่าแต่ละประเด็นไปนะครับ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องการแฉกัน นะเรื่องการแฉนะครับเรื่องการแฉระหว่างนายชูวิทย์กับนายเศรษฐา นายเศรษฐานี่โดนน่วมครับ นะโดนน่วมเลยโดนนายชูวิทย์เล่นสน่วม นะครับ นะนายชูวิทย์เล่นน่วมเลย แฉแม่งเป็นรายวันเลยนายชูวิทย์แฉนายเศรษฐา นะครับ นะเล่นสน่วมเลย กล่าวหาว่าหลบเลี่ยงภาษีบ้างนอมินีบ้างละ รับเงินทอนบ้างละอะไรอะไรต่างๆนะครับ นายชูวิทย์แฉยับ โดยอ้างว่าเป็นการแฉก่อนตาย นะแฉสารพัดเลยซื้อที่แพงนอมินีหลบเลี่ยงภาษีโอ้โหนายเศรษฐานี่โดนยับ และการแฉของนายชูวิทย์ก็ไม่เหมือนกับการแฉทั่วไป บอกเลยครับวันนั้นวันนี้จะแฉแบบนี้จะแฉแบบนี้ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม นะครับ นายเศรษฐานุ นะโดนด่าโดนอะไรต่างๆโดนสวสวออกมาทำนองว่าจะไม่ยกมือให้ เพราะมีความเคลือบแคลงสงสัยในตัวนายเศรษฐาว่าเป็นคนดีจริงหรือเปล่า นะหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงภาษีจริงหรือไม่ นะส่วน นายเศรษฐาก็อัดคลิปครับ บอกว่าผมโดนนายชูวิทย์ข่มขู่ ติดต่อมายังผู้ใหญ่ นะ ว่าจะแฉไปเรื่อยๆนะจนกว่านายเศรษฐาจะซื้อที่ดิน สองพัน ล้าน นะของนายชูวิทย์ นะแล้วนายชูวิทย์ก็บอกอ่านายชูวิทย์ก็บอกนายเศรษฐาก็บอกว่า นายชูวิทย์จะแฉผมและทำทุกอย่างเพื่อ ไม่ให้นายเศรษฐาเป็นนายกนะครับนายเศรษฐาก็บอกผมไม่กลัวคุณ นะ คุณไม่มีสิทธิ์มาข่มขู่ผม นะครับเดี๋ยวน้ำกินน้ำหน่อย นะครับ เสียงแหบเสียงแห้ง จะเป็นเหมือนโรคเดียวกับพิธาก็เสียงแหบ พิธาก็หาเสียงแล้วตะโกนเสียงแหบ นะครับเพราะฉะนั้นสองคนก็เถียงกันไปเถียงกันมา ฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกัน นะครับผมอยากจะให้ข้อคิด และอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ คือการแฉเนี่ยนะ ถ้ามันแฉด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไม่บิดเบือนไม่ใส่ร้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี สมมติว่าสิ่งที่นายชูวิทย์แฉเนี่ยเป็นเรื่องจริงมีพยานหลักฐานไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้บิดเบือนไม่ได้มีเจตนาที่จะ ตกทรัพย์ นะอันนี้เป็นเรื่องที่ดี นะครับอันนี้ผมผมพูดนะผมไม่ได้บอกว่าสองใครสองคนเนี่ยใครแม่งโกหกหรือหลอกลวง แต่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนดูจากพยานหลักฐานแต่อย่าดูจากลีลาในการพูดของแต่ละคน ถ้าดูนายชูวิทย์เนี่ยเราต้องดูหลักฐานที่เอามาแฉ ดูนายเศรษฐาเหมือนกันก็ต้องดูหลักฐานที่เขาเอามาหักล้าง อย่าไปดูลีลาครับ นะเพราะถ้าดูลีลาเนี่ยนายชูวิทย์เหนือกว่านายเศรษฐานะเพราะว่านายชูวิทย์จะเป็นนักพูด นายเศรษฐาก็สู้ไม่ได้ ลีลาตัดไป นะเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายคราวนี้ต้องดูว่าพยานหลักฐานที่นายชูวิทย์เอามาแฉเนี่ยมันจริงไหม นะครับมันจริงหรือไม่มันถึงขนาดที่จะพิสูจน์ได้ไหมว่านายเศรษฐาเป็นโจรเป็นคนที่หนีภาษี นะเอ่อคนชั่วคนอะไรไม่เหมาะที่จะเป็นนายกหรือไม่ นะอันนี้อยากให้ข้อคิดนะก็ต้องดูกันไปซึ่งเราก็ยังไม่ไม่เห็นอะไรชัดเจนนะครับถึงขนาดที่ว่านายเศรษฐาเนี่ยจะคดโกงอะไรขนาดนั้นนะเพียงแต่เป็นการตั้งข้อสังเกตของนายชูวิทย์เพราะฉะนั้นการติดตามข่าวสารก็เข้ากลาง นะผมไม่ได้เข้าข้างนายเศรษฐาแต่ผมดูจากการนำเสนอข่าวแล้วเนี่ยการแฉเนี่ย มันก็ยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนจนถึงขนาดว่านายเศรษฐาเนี่ยเป็นโจรเป็นอะไรต่างๆนะมันยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารก็มองกลาง กลาง นะนะครับผมดูข่าวเนี่ยเช่นซื้อที่ราคาเท่านั้นเท่านี้คนนี้เป็นนอมินีคนนั้นคนนี้ ผมดูแล้วมันก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจอันดับแรก เป็นเรื่องการทำธุรกิจสองมันก็ยังไม่ชัดนะว่าคนไหนเป็นนอมินี นะอันนี้ว่าตรงนะ ทางแสนสิริเขาก็ชี้แจงมาเพราะฉะนั้นประเด็นที่เขากำลังถกเถียงผมมองกลางๆนะนะมันก็ยังไม่มีพยานหลักฐานจนถึงขนาดว่านายเศรษฐานี่เป็นโจรหรือเป็นเป็นคนที่หลบเลี่ยงภาษีนี่ว่าตรงไปตรงมาว่ากันตามหลักกฎหมายนะแต่ลีลาเนี่ยนายชูวิทย์เขาเหนือกว่าอีกนะ เวลาเขาแถลงข่าวนักข่าวเต็มอ่ะ แต่ดูจากหลักฐานเนี่ยมันก็มีการซื้อขายที่ดินกันแสนสิริเขาก็บอกซื้อขายถูกต้องนายชูวิทย์ก็บอกคนนั้นคนนี้เป็นรปภแม่บ้านเป็นนอมินีมันก็ยังไม่ถึงขนาดชัดเจน ว่าใครเป็นแม่บ้านนอมินีหรือรปภถ้าถามผมดูจากหลักฐานการแถลงข่าวผมว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น นะครับยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ฟังหูไว้หูไว้ นะในการติดตามข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะเรื่องการแฉ นะหรือการใส่ร้ายมีสองอย่างแฉเพื่อชาติกับใส่ร้ายมีสองอย่างเพราะฉะนั้นดูกลางๆนะดูกลางอย่าเพิ่งไปตัดสินใจ นะครับนะก็เป็นการแฉกัน นะครับแล้วก็การทำธุรกิจโดยเฉพาะการซื้อขายที่ดินเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปในแนวนี้ ทุกบริษัทก็จะไปในแนวนี้ส่วนที่ว่าแสนสิริจะผิดไหมเศรษฐาจะผิดหรือไม่โอ้ยต้องไปนำสืบมาเยอะ นะยังไม่ชัดเจนจนถึงขนาดว่าใครผิดใครถูกอันนี้ก็มองกลางๆนะ ขบวนการที่นายชูวิทย์มาสกัดกั้นนายเศรษฐาเนี่ยมันก็ต้องมีที่มาที่ไปคงไม่ใช่อยู่ดีๆนะครับนายชูวิทย์จะออกมาแฉคนนั้นคนนี้ ถ้าถามผมส่วนตัวนะผมว่ามันก็น่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่าไอ้เบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ดีหรือไม่ดีเช่น นายชูวิทย์อาจจะไม่อยากให้นายเศรษฐาเป็นนายกนะเพราะ